และเราก็ต่อเนื่องไปเรื่องคนละครึ่งพลัสวันแรกเมื่อวานเป็นความตื่นเต้นนักข่าวก็ส่งข่าวเข้ามาว่ามีความคึกคักกันทั่วทั้งประเทศเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม บทสรุปของวันแรกนะครับท่านผู้ชม มีผู้ใช้จ่ายโครงการสำเร็จนี่ดูเหมือนจะนับตอนบ่ายสามเท่านั้นเองนะ สามจุดหก ล้านราย หมายถึงมีคนเข้าไปใช้แล้วเนี่ยจากยี่สิบล้านคน
ค่ะ
เข้าไปใช้แล้วเนี่ยวันแรกทีเดียวเนี่ย
สามจุดหกศูนย์ ล้านคนค่ะ
คุณสิริพงษ์อาคัสกุลเกียรติโฆษกรัฐบาล อายุกับท่านนายกที่เกาหลีใต้ได้รับทราบข่าวนี้ถึงขนาดบอกนายกรัฐมนตรีอนุทินมีความปลาบปลื้ม กระแสโครงการคนละครึ่งพลัส ได้รับการตอบรับจากประชาชนกับร้านค้าเป็นอย่างดีณเวลาบ่ายสามโมงอย่างที่ว่าเนี่ย ผู้ใช้จ่ายผ่านคนละครึ่งพลัสสำเร็จแล้ว
สามจุดหกศูนย์ ล้านรายค่ะ
ยอดใช้จ่าย
รวมกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบสองจุดสองห้า ล้านบาท
อันนี้คือเอามาคนละครึ่งแล้วมารวมกันมันจะแบ่งเป็น
เงินที่ประชาชนจ่ายเนี่ย สามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสี่สี่ ล้าน
และเงินที่รัฐร่วมจ่ายเนี่ย
สามร้อยเจ็ดสิบสองจุดแปดศูนย์ ล้านค่ะ
ดูตัวเลขแล้วจำนวนคนน่าพอใจมาก แต่ในแง่จำนวนเงินเจ็ดร้อยห้าสิบสองล้านเนี่ยอ๋อเขาจำกัดวันละสองร้อยนี่ถูกไหม
อ่าใช่ค่ะ
แม้จะได้ สองพันหรือ สองพันสี่ร้อย เพราะว่ายอดเงินที่จะต้องนับจริงๆเนี่ย แปดหมื่นแปดพัน ล้านนะครับ
ค่ะ
ในโครงการนี้เนี่ย แปดหมื่นแปดพัน ล้าน ของประชาชน สี่หมื่นสี่พัน ล้าน ของรัฐช่วยอีกครึ่งหนึ่ง สี่หมื่นสี่พัน ล้านณบ่ายสามเมื่อวานนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบสอง ล้าน ทั้งนี้ย้ำนะครับตัวชม แต่ละวันเนี่ยไม่จำเป็นต้องจ่ายให้เต็มสิทธิ์นะ
อ่าไม่จำเป็นต้องใช้ถึงสองร้อยบาทก็ได้
แล้วก็จะเก็บไปเนี่ยแหละใช้ในเวลาสองเดือน
ค่ะ
ขณะเดียวกัน สถานการณ์ทั่วทั้งประเทศรัฐมนตรีเอาไม่ใช่ท่านโฆษกรัฐบาลสิริพงษ์บอก ออกมาจับจ่ายกันอย่างคึกคักทีเดียว น้ำตีรับทราบข้อมูลนี้แล้วฝากถึงประชาชนว่าเดินหน้าเฟสสองแน่นอน
รัฐบาล มีแน่ๆเฟสสองค่ะแล้วท่านนายกก็ยังกำชับเรื่องเกี่ยวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปติดตามเรื่องกลโกงร้านค้าด้วย
อืม
ที่ไปโฆษณาเชิญชวนประชาชนให้เอาวงเงินตามสิทธิ์มาแลกเป็นเงินสดนะคะ
อืม
ท่านนายกกำชับให้จับให้ดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด
อ้าวมันเริ่มจับกันแล้วทันทีเมื่อวานโดยยังไม่ทันใช้เลยสามราย เดี๋ยวว่ากัน คือไปโฆษณาเลยมารับแลกเงินสดคนละครึ่งพัด ก่อนจะไปถึงจุดนั้น รัฐมนตรีคลังเอกนิตินิติตันประภาสเมื่อวานนี้บอกนะครับหลังจากนั้นรัฐมนตรีบอกก่อนเดินออกเดินทางไปที่เกาหลีใต้ บอกนะครับว่าได้หารือกับรัฐมนตรีคลังเอกนิติ จะนำข้อมูลต่างๆแจ้งให้รัฐมนตรีคลังทราบเรื่องคนที่ตกหล่นไป ที่ลงทะเบียนไม่ทันยี่สิบล้านคน โดยที่ก็จะได้แก้ปัญหา เรื่องแอปพลิเคชันของคนสูงอายุเครื่องมือสื่อสาร หรือการลงทะเบียนของกลุ่มเปราะบาง
จะดูแลคนกลุ่มนี้ให้ทั่วถึงโดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
นั่นก็แปลว่าเฟสสองมาแน่กำชับแล้วและจะอุดรอยรั่วไม่ว่าจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องคนที่ตกหล่น อาลงทะเบียนไม่ทันอย่าเรียกว่าตกหล่น กับกลุ่มคนที่ใช้แอปพลิเคชันของผู้สูงอายุเนี่ย
อ่าเครื่องมือสื่อสารกลุ่มเปราะบางเนี่ยค่ะการลงทะเบียนต่างๆ
คุณเอกนิติเมื่อวานนี้ลงพื้นที่แถวกระทรวงการคลังนั่นแหละ
ตลาดนัดหลังกระทรวงค่ะ
แล้วก็บอกนะครับท่านผู้ชม ยอดการใช้จ่ายที่คึกคักทำให้นายกอนุทินสั่งการให้เร่งศึกษาเฟสสอง โดย
จะให้สิทธิ์คนที่พลาดการลงทะเบียนร่วมโครงการในเฟสแรกก่อนค่ะ
อืม
จะให้สิทธิ์คนที่พลาดในเฟสแรกก่อนนะคะ
เอาท่านที่พลาดในเฟสแรกท่านจะได้สิทธิ์ก่อน มกราคาดการว่าอย่างนั้น โดยร้านค้าก็จะเพิ่มแรงจูงใจอีก
โดยการให้สิทธิ์เข้าไปเพิ่มทักษะการค้าขายได้มากขึ้นค่ะโดยเฉพาะเรื่องการค้าขายผ่านระบบออนไลน์
อืม นายกได้สั่งแล้วว่าน่าจะทำต่อ กระทรวงการคลังก็จะทำต่อปัญหาคือหางบ
ค่ะ
งบประมาณนั่นเองเพราะไอ้งบประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านในเฟสที่หนึ่งเนี่ย มันเอามาจากงบปีหกแปด
มันเป็นงบเดิม
ผสมกับงบใหม่
ค่ะ
ที่เป็นงบประมาณกระตุ้นเศรษฐกิจกับงบกลางถูกไหม ทั้งนี้ทั้งนั้น คุณเอกนิติบอกนะครับท่านผู้ชม ดูจากร้านค้าเนี่ย ขณะนี้มากกว่าหกแสนราย ร้านค้าเดิมประมาณแสนรายนึกดูว่ามันขยับขยายกว้างขวางขนาดไหน ปลัดกระทรวงการคลัง ลวรณแสงสนิทบอกนะครับท่านผู้ชม ระบบโครงการระบบโครงการนี้ทำได้ดีกว่าเดิมและเร็วมาก ทำให้คนละครึ่งพัด ปิดยอดลงทะเบียนไปที่ยี่สิบล้านคน โดยที่มีคนลงทะเบียนเกินมาเล็กน้อยประมาณสี่แสน นายกจึงสั่งการว่าเฟสสองมาแน่แต่จะออกแบบให้ไม่เหมือนกับเฟสแรก
อืม
ไม่เหมือนกับเฟสแรก โดยจะเอาเงินที่เหลือจากเฟสแรกจะเหลือเหรอ
คือถ้ามีคนที่ไม่ได้ใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกาค่ะ ก็จะเอามาใช้ในเฟสสองต่อ
มันจะเหลือเหรอ
ค่ะ
ขณะเดียวกัน ก่อนจะออกแบบโครงการที่สองเนี่ยขอประเมินผลการใช้จ่ายในเจ็ดวันแรก
อ่ะแล้วเดี๋ยวจะได้ทำเฟสสองให้ตรงกับความต้องการต่อไปค่ะ
และแน่นอนกระทรวงการคลังได้พบพฤติกรรมการทุจริตโครงการนี้แล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการรับแลกเป็นเงินสดมีการหักเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยค่ะพฤติกรรมนี้ท่านปลัดบอกว่าเกิดขึ้นจากทั้งฝั่งของร้านค้าแล้วก็ฝั่งประชาชน
อืม
มีบทลงโทษถ้าตรวจพบคือจะตัดสิทธิ์บุคคลหรือร้านค้านั้นๆออกจากโครงการทันทีแล้วก็จะถูกบันทึกเอาไว้มันจะส่งผลให้อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการของรัฐในอนาคตค่ะ
อืม อ้าวและเมื่อวานนี้แถลงเลยทีเดียว ตำรวจเศรษฐกิจแถลงร่วมกับทางด้านของกระทรวงการคลัง นำจับ คือก่อนจะเริ่มใช้เมื่อวานนี้ตอนหกโมงเช้าใช้ถึงห้าทุ่มเนี่ยก่อนเวลา กระทรวงการคลัง โดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังถ้าไปตรวจพบว่ามีการโฆษณา ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เชื้อชวนให้ประชาชนมาใช้สิทธิ์ แลกเงินสด นี่ มีการหักส่วนต่างประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ซึ่งถือว่าเจตนาทุจริต ก็เลยแจ้งความร้องทุกข์กับตำรวจปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ และนำมาสู่การออกหมายจับและไปจับกุมเมื่อวานนี้สามคน คนที่หนึ่งชื่อนางสาววันธนี
อายุ ยี่สิบสี่ ค่ะ จับที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
คนที่สอง
นางสาวทิพย์เทวีอายุ สามสิบเอ็ด จับได้ที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองอุดรธานี
คนที่สาม
นางสาวนาตาชาอายุ ยี่สิบหก ค่ะ จับที่บ้านหลังหนึ่งในพื้นที่อำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
ทั้งหมดถูกดำเนินคดีในข้อหาตามพรบคอมพิวเตอร์
นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จสู่คอมพิวเตอร์และข้อมูลนั้นส่งผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจของประเทศชาติ
ถามว่าเพราะอะไรเพราะยังไม่ทันแลกไง
อ่าค่ะ
ยังไม่ทันแลกโฆษณาผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก็นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ อ่าถ้าแลกปุ๊บก็จะเจอเรื่องฉ้อโกง ทุจริต อ่าเพราะฉะนั้นยังไม่ทันแลก กรณีที่ว่านี้ท่านผู้ชม จากการตรวจสอบก็ปรากฏว่า ผู้ต้องหามีการโพสต์เฟซบุ๊กรับแลกวงเงินเครดิตเป็นเงินสด นี่ไงเขาใช้คำอะไรนะ Pay later Pay next extra
อืม
รับสิทธิโครงการคนละครึ่ง เริ่มใช้สิทธิ์ ยี่สิบเก้า ตุลายอด สองร้อย สามร้อย หัก ยี่สิบ บาท ถ้ายอด สี่ร้อย หัก สามสิบ บาท ลูกค้าเติมเงินมาเองเท่านั้นทางร้านไม่รับเติมเงินให้นี่ยกเป็นตัวอย่างโฆษณาเลย ถ้ายอด สองร้อย หรือ สามร้อย ขอหัก ยี่สิบ บาท ถ้ายอด สี่ร้อย
หักสามสิบบาท
หัก สามสิบบาท อาจจากการตรวจสอบอาจจากการตรวจสอบมือถือผู้ต้องหา พบว่ามีคนหลงเชื่อแล้วทักแชทมาแล้ว
ค่ะก็คือขอจองคิวแลกคนละครึ่งอย่างบางท่านก็เขียนบอกขอจองคิวแลกคนละครึ่งพรุ่งนี้ค่ะแล้วผู้ต้องหาก็จะตอบกลับบอกว่าไม่ต้องจองคิวค่ะทักไลน์มาได้เลยค่ะ
แล้วส่งข้อมูลให้บริการทุกวันตามเวลาใกล้เคียงกับคนละครึ่ง
ใช่อันนี้คือ สิบเอ็ดโมงถึงห้าทุ่ม
อุปกรณ์บอกด้วยว่าต้องมีโทรศัพท์มือถือสองเครื่องนะ
เครื่องที่หนึ่งใช้เปิดรูปรับสแกน คิว อาร์ Code จากร้าน
เครื่องที่สอง
ใช้เปิดแอปของลูกค้าเพื่อสแกนจ่าย
แล้วก็มีการแนะนำให้ตั้งค่าพอลืมไป เดี๋ยวกลายเป็นการบอกวิธีซะอีก
อ๋อค่ะ
ไม่เอา ทั้งหลายทั้งปวงมีการทักเข้าไปสอบถามเป็นว่าคนละครึ่งสี่ร้อยหักสามสิบบาทใช่ไหมครับ
ผู้ต้องหาก็จะตอบว่าใช่ค่ะ
เหยื่อตอบกลับทันที
ครับไว้ถึงวันนะครับขอบคุณครับ
ฝั่งผู้ต้องหาตอบว่าได้เลยค่ะ
แล้วก็มีเหยื่อทักหาอีกนะคะบอกสแกนคนละครึ่งครับสี่ร้อยแอดไลน์ไปแล้วครับ
อีกรายหนึ่งในโทรศัพท์ที่ตำรวจยึดเป็นของกลาง อาโพสเชิญชวนว่าร้านเปิดแล้วนะคะรับแลกแบบลูกค้าเติมมาเองหักสามสิบ สามสิบบาทเครดิตแน่นเช็คได้ลิงก์เข้ากลุ่มใต้โพสต์ รายละเอียดรับสแกนคนละครึ่งอันนี้แปดโมงเช้าถึงห้าทุ่มเรทร้านค้า
ลูกค้าเติมเองหัก สามสิบ บาทรับ สองร้อยเจ็ดสิบ
ลูกค้าให้เติม
ลูกค้า ถ้าให้ร้านเติมเนี่ยหัก ห้าสิบ บาทรับร้อยหนึ่ง
นี่บริการเติมให้อีกต่างหาก
ค่ะ
ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็แปลว่า เอาคนละครึ่งมาเอาเงินสด ทุจริตรัฐ แล้วก็เงื่อนไขเดียวกันแล้วก็คือลูกค้าต้องมีโทรศัพท์สองเครื่อง อันเนี้ยเป็นตัวอย่าง ตำรวจผู้กำกับการห้าบกปสบอกทั้งสามรายเนี่ยต่างคนต่างทำ ไม่ใช่ขบวนการเดียวกันนี่คนละจังหวัดเลย
คือต่างคนต่างลงทะเบียนเป็นร้านค้าในโครงการคนละครึ่ง พลัส ค่ะ
นั่นก็คือคำถามแรกแล้วไปลงทะเบียนได้ไง
โอ้ลงทะเบียนผ่านได้ไงเพราะร้านค้าก็ต้องตรวจสอบใช่ไหมคะถูกตรวจสอบอ่ะ
อ่าพอลงทะเบียนร้านค้าเสร็จก็มาช็อตเฟซบุ๊ก
แล้วก็ชวนให้คนมาแลกรับสิทธิ์หลัง ยี่สิบเก้า ตุลาเป็นต้นไป
เพียงแค่ผู้สนใจเอาสิทธิ์มาแลกกับเงินสดของร้านแล้วร้าน
ก็จะเอาสิทธิ์ไปเรียกรับเงินจากรัฐบาลค่ะทั้งๆที่มันไม่ได้มีการซื้อขายกันจริง
ตำรวจเศรษฐกิจก็เลยทักติดต่อ ก็เลยรู้รายละเอียดแล้วก็นำมาซึ่งการออกหมายศาลขอจับกุม คนแรกคือวันธนีเนี่ยรับสารภาพ บอกว่าต้องการหารายได้พิเศษ
เห็นข้อมูลในโซเชียลก็เลยทำบ้างหารายได้พิเศษ
อีกสองคนให้การปฏิเสธ
สามรายเนี่ยไม่ไม่ได้มีการเกี่ยวข้องกันเลยนะฮะก็อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกันนะครับทางกลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็มีการโพสต์เชิญชวน ว่าเมื่อคุณได้รับสิทธิ์เปิดโครงการเมื่อไหร่เนี่ยสามารถเอาสิทธิ์เนี่ยมาแลกกับเราได้เลยนะฮะก็มันมีทั้งแบบ คิว อาร์ Code ชนมือหรือว่าวิธีการต่างๆแล้วแต่ทางผู้ต้องหาที่จะแนะนำเราเป็นขั้นตอนของทางกลุ่มผู้ต้องหาครับสามคนมีสามกรณีครับมีทั้งที่เป็นร้านค้า ทั้งทั้งร้านค้าทั้งประชาชนทั้งประชาชนแบบเดียวทั้งไม่ได้ลงทะเบียนเลย
ปลอมแปลงว่าเป็นร้านค้าใช่ไหมครับตอนลงทะเบียนรับสิทธิ์
อ่ะอันนี้เขาโฆษณาครับโฆษณาว่าตัวเองเป็นร้านค้าซึ่งเขาก็ไม่ได้เป็นเลยบางรายเขาเป็นร้านค้าจริงลงทะเบียนจริงก็มาโฆษณาบางรายลงใช้สิทธิ์แค่ประชาชนก็โฆษณาเป็นร้านค้าครับ
คือ มันต้องลงสิ ไม่งั้นจะไปเบิกเงินได้ไงถูกไหม
ใช่ค่ะต้องลงทะเบียนเป็นร้านค้า
ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังวินิตวิเศษสุวรรณภูมิก็บอกว่ารัฐบาลได้เน้นย้ำกำชับให้ตรวจสอบเข้มงวด ซึ่ง ถ้าฟังจากท่านปลัดกระทรวงย้อนกลับไป ท่านปลัดกระทรวงเนี่ยบอกระบบรอบนี้เนี่ยมันรู้ได้หมดเรียลไทม์เลยนะว่ามีการใช้ที่ไหนมากน้อยจุดไหนยังไงเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการตรวจจับก็จะทำได้ดีเตือนกันจริงๆ ขณะนี้ยังคงรวมรวบรวมข้อมูลคนโพสต์โฆษณารับแลกสิทธิ์ตามโซเชียลต่อก็เตือนประชาชน ฉีดวัคซีนอย่าไปรับแลกสิทธิ์
อืม
ฉีดวัคซีนแปลว่าสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชนเข้าใจนะ
ค่ะอย่าไปหลงเชื่อ
อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ปรากฏว่าโทษ กรณียังไม่ทันแลกแค่โฆษณา พรบคอม
จำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
กรณีแรกโดนอีก
ทั้งคนแลกทั้งคนรับแลกโดนทั้งคู่นะคะความผิดทางอาญาฐานร่วมกันฉ้อโกงจำคุกไม่เกินสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
และที่สำคัญจะถูกระงับสิทธิ์ไม่ให้เข้าร่วมโครงการอื่นในอนาคตของรัฐบาล
ค่ะ
อ่ะไปนั้นว่าตามนี้นะ